โอเค สวัสดีชาว Roblox ทุกท่านด้วยผมนะหลังจากที่ผมไม่ได้อัพคลิป Roblox นาน ซึ่งนั่นแหละ ผมติดติด .a เอาง่ายๆเลย แล้วก็หลังจากที่ผมมาปล่อยบอทเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สนใจอัปเดตอะไรเลย ปล่อยบอทอย่างเดียวเลย อ่า คราวนี้ผมมา คือจะบอกว่าไง คือตัวเนี้ย ผมมองว่าดีมากๆ คือมือใหม่เนี่ยควรจะมีเลย ผมจะมาแนะนำตัวนี้ก็คือ อ่า ไอตัวอีเวนต์ใหม่เนี่ย อ่า มันอ่านว่าไงวะ รี เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอขอแป๊บนึงมันมันอ่านไงนะ อ่า เดี๋ยวผมขอ <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเลย คือมันชื่อมันอ่านยากว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอ่านให้ฟังนะ มันอ่านว่าไง L E ต้องกลับคำเลย L E U N อ่านว่าไงอะขอฟังหน่อย
เลปรอคอน
เออ นั่นแหละ เลนะ สะกดผิดเหรอ เอาใหม่ดิ
เลปรอคอน
เลปอคอนเหรอ อ่านว่าเลปอคอนเหรอ เออ ชื่ออ่านยากดีว่ะ แต่เดี๋ยวผมจะจัดมาเลยตัวหนึ่งอ่า คือตัวผมบอกว่าตัวนี้ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะมาลงในเมให้ดู คือมัน buff ระยะนะ มันจะเป็นเหมือนกับคิวปิดแหละ อ่า มันจะเป็นเหมือนกันเลยกับคิวปิดก็คือ ยิงทะลุอ่ะ อ่า เป็นแบบว่า แต่ตัวนี้มันจะเป็นเลเซอร์อ่ะ ยิงทะลุ คือผมมองว่าความโกงนี่มันเวอร์เว้ย มันเวอร์ระดับแมงมุมเลยเว้ย ผมจะบอกให้ เวอร์ระดับแมงมุมอ่ะ อ่ะจำไม่ผิดเลยผมผมซื้อแมงมุมมาสองพันเจ็ดไอ้เหี้ยแม่งก็โหหลังแทบขาด แต่มันก็นานมาแล้วอ่ะ เออ มันนานแล้ว อ่ะ โอเค อันนี้ผมส่งมาจากตัวไกล คือผมจะลงให้ดูก็คือใช้แค่สองตัวก็พอ อ่า ลงในเมเอาก่อน เกมค่อนข้างจะดีเลยนะ เหมือนจะ ping เยอะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะมาลงในเมให้ดู อ่า ปกติเขาลงด่านอะไรกัน ทอยปะเพราะว่าทางยาว เออ เดี๋ยวลง Toilet City โอเค ไปกันเลย เออ ผมลืมบอก ท้ายคลิปผมจะมีแจกของนะ อ่า ท้ายคลิปผมจะมีแจก แจกกล่อง แจกกล่อง แต่จะสุ่มเฉพาะ อ่า คนในเมน YouTube เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไง เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยไปดู อ่า โอเค เรากดไป auto skip เลยครับผมเฮ้ย ระยะมันกว้างขนาดนี้เหรอ ฮะ คือเกมมัน คือตัวนี้ผมมองว่ามันโกงมากเลยเลยเว้ย แล้วคือมันหาง่ายมากๆอ่ะ คือมัน มันโคตรโกงเลยผมว่า คือแค่ร้อยใบ cover อ่ะ คือเราเราก็ฟาร์มกันได้อยู่แล้ว ก็สมมติลง Nightmare ก็สักสิบตาอย่างนั้นอ่ะ เออ ก็ได้แล้วอ่ะ หาง่าย เล่น Nightmare ตัวเดียวผ่าน อ่า โอเค เอาไปก่อน อ่า นี่เอาแปดร้อย ไอ้วงวงมัน วงมันกว้างมากเลยนะ ผมว่ามือใหม่อ่ะควรควรจะมีสักตัวหนึ่ง ผมก็จะเก็บไว้ใช้เหมือนกัน เผื่ออีเวนต์หน้าเราจะได้ใช้ไง เผื่อเผื่อ แต่ยังว่าลง Nightmare ใช้แค่คิวปิดก็ได้แต่ถ้าอยากแบบว่าชิลกว่าคิวปิดอ่ะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า อัพ อ๋อ มันจะเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดใช่ปะมันจะเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ด อ่า ตองเจ็ด อ่า เราไม่อัพอ่ะ อ่า ตองเจ็ด ปึ๊บ เอาไป เนี่ยชิลเลยนะ มันอารมณ์เหมือนเหมือนเหมือนว่าเราเราใช้แมงมุมอะ อารมณ์เหมือนเราใช้แมงมุมทีวีอะ ในในในความรู้สึกผมนะ แต่แมงมุมอะมันมันตีเป็นเส้นทะแยงไงอ่า แมงมุมมันจะตีเป็นเส้นทะแยง แล้วมันก็จะเดินอ่ามันจะเดินตีเป็นเส้นทะแยง จำ ดี พี เอส แมงมุมไม่ได้แล้วเดี๋ยวว่ามัน ดี พี เอส เท่าไหร่ สองหมื่นปะหมื่นสองสองหมื่นปะประมาณนั้น โอเคเราก็อัพไป โอ้ค่อนข้างโกงเลยนะ ดูดิมันมันลงในเมชิวขนาดเนี้ยผมว่าในอนาคตเว้ยมันจะต้องมีโหมดที่มันไม่ใช่ โหมดที่มันไม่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 ใช่ Nightmare กับไอ Endless อะคือมันต้องเป็นโหมดเนื้อเรื่องหรืออะไรสักอย่างอะ คือเกมมันมันต้องมีอะไรให้น่าเล่นมากกว่านี้เว้ยอันนี้คือความน่าเบื่ออย่างหนึ่งของเกมที่ที่ผมไม่ชอบเลยคือด่านอะ มันน้อยไปเว้ย อ่า มันควรจะมีอะไรให้เล่นมากกว่านี้คือถ้าตัวมันเวอร์ขนาดเนี้ย อ่า แต่ใครอยากคือ endless อะผมมองว่ามันก็ endless สมชื่ออะมันลงนานไปเว้ย แต่บางคนอะเขาอยากเล่นอะไรที่มันมันแล้วไม่ต้องลงนานอะเออ เล่นอะไรที่มันมีความท้าทายหน่อย ที่แบบว่าไม่ต้องไปลงนานขนาดแบบสู้กับ boss fight อะไรอย่างนั้นอะ เออ ผมว่าอนาในอนาคตควรจะมี ไอ้วง รู้สึกด้วยว่าเหมือนมันจะ buff ด้วยนะ ใช่ปะ อ่ะ สุดแล้วนะ สี่พัน เอแรง ก็คือความกว้างอ่ะ ห้าห้า cooldown ศูนย์จุดสอง ปกติ สี่พัน อ่า เอาเรื่องอยู่นะ โอเค ตรงนี้ผมจะ scroll creep ไปนะ เดี๋ยวจะวางเต็มให้ดูว่ามันยังไง อ้าวจบว่า อ๋อไม่ได้เปิดแท็บบาร์นึกว่าเมื่อกี้ไม่ใช่บอสคือสิบหก สองสามไม่แย่นะถือว่า โกงใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้ซึ่งไม่เหมือนคิวปิดถ้าคิวปิดมาวางนี่เราจะต้องตั้งเป็น last อ่าถ้าไม่ตั้งเป็น last ไม่ผ่านผมลองลงแล้วถ้าเราไม่ตั้งเป็น last ไม่ผ่านเลยคือตัวนี้ไม่ต้องทำหาอะไรเลยอ่า ไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยคือวางไปก็พอไม่ต้องไปไปตั้ง first last strongest อะไร weakness ไม่ต้องเลย คือกดวางจบ อ่า แต่คราวนี้ผมอยากรู้ว่าตัวเนี้ย มันขายในตลาดได้เหรอ ใช่ปะถ้ามันเทรดได้ผมอยากรู้ว่าในตลาดเนี้ยมันจะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอไปดูในตลาด คือตัวตอนนี้มีเท่าไหร่ละ แสนแปดเออโอ้ตัวนี้เจ็ดแสน โอเคเท teleport ไปดู อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ ดูได้ไหม โอ้ยสามร้อย gem หรอ ก็ได้อยู่นะสำหรับตัวนี้ อ๋อส่วนใหญ่เขาตั้งกันสี่ร้อยด้วยไอ้สามร้อยน่าจะขายร้อน อ่าส่วนใหญ่น่าจะสี่ร้อยน่าจะแบบ ก็โอเคสำหรับ มือใหม่อ่ะคือ หาได้หาได้ง่ายลงตัวเดียวผ่านอ่ะลงสองตัวก็ได้อ่ะอ่ะนับตัวนี้ด้วยเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลาอัพนานอ่าแต่ถ้าถามว่าลงตัวเดียวผ่านไหมผ่าน ลงตัวเดียวก็ผ่าน อ่า แล้วก็ท้ายคลิปแล้วผมจะมีแจกของครับผมก็คือผมจะแจกกล่องนะไอดีไก่ผมอ้าว เอ เอฟ เค จะหลุด อ่ะ เดี๋ยวเปิด ไอ ดี ไก่กัน ก็คือผมจะแจกกล่องอ่า เขาเรียกไหไหหรือกล่องเออช่างมันไห ผมจะแจกไหห้าไหต่อคนต่อหนึ่งคนอ่ะเอางี้ โอ้ลีนพันกันละ คือแจกห้าไหเนี่ยอ่าต่อหนึ่งคนแล้วก็สุ่มมาห้าคนอ่ะสุ่มมาห้าคนแล้วแจกคนละห้าอัน กติกาง่ายๆครับผม อ่ากติกาง่ายมากๆเลย เข้าไปที่ช่อง YouTube อ่า ช่อง YouTube ของผม อ่าแล้วก็ไปเม้นใต้คลิปทัน ทันทันทันทีที่คลิปนี้อัพลง อ่า ทันทีที่คลิปนี้อัพลงก็เม้นเลย อ่ะสมมุติ อ่า ไอ ดี ไอ ดี ผมชื่อ อ่า เฟกนารูโตะอ่ะ คุณก็พิมพ์เลยเฟกนารูโตะอ่ะอันอันอันสมมติอันนี้ผม ไอ ดี ผมนะ คุณก็เม้นเลย ผมจะสุ่มแจกแค่ห้าคน อ่า ถ้าถ้าในเม้นมีแค่ห้าผมคนผมก็จะแจกแค่ห้าคนนั้น อ่า ถ้าใครอยากได้ก็เนี่ยเม้นเม้นอย่างเงี้ยใต้คลิป อ่า ผมจะสุ่มแจกในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาแจก อ่า โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามผมเดี๋ยว ผมจะทำคลิปลง Roblox บ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรทำ เมื่อกี้ขี้เกียจจัดอัปเดตอะไรมาไม่สนกูบอทอย่างเดียว <laughs> ขี้เกียจจัดเลย อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบ่อยๆ แล้วก็จะแจกแบบนี้แทบจะทุกคลิปละอ่ะ คลิปคลิปไหนมาคือเตรียมรอได้เลย ผมจะแจกแน่นอน อ่า ไม่รอบหน้า อาจจะแจกไอตัวนี้ อ่า คนละตัวสักห้าคนหรือสิบคนแล้วแต่ผม อ่า ไม่งั้นผมก็จะแจกเงินสุ่มหนึ่งแสนอ่า ไม่แน่นะผมอาจจะแจกเงินสุ่มหนึ่งแสนอ่า รอติดตามได้เลยครับผม อ่า